ก็สวัสดี นะนะทุกท่านนะครับ ก็พบกับต่ายปลาจิ๋วนะครับ สายล่าหมายธรรมชาตินะครับ วันนี้นะครับก็วันที่สองธันวาคมนะครับหกสามนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามใหม่ทั้งผู้ติดตามเก่านะครับ ที่เข้ารับชมช่อง เอ่อเล็กๆของผมนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะพามา อัปเดตนะครับ เจ้าฟาโรห์นะครับสามเดือนนะครับ ที่ผมเลี้ยงมานะครับ ก็จะเป็นยังไงครับ ไปติดตามชมกันเลยครับผม ก็นี่นะครับสามเดือน ช่วงนี้ก็ ลมแรงนะครับ ใกล้เข้าหน้าหนาวนะครับ ก็ตอนนี้มีอยู่สี่ใบนะครับ ดูนะครับ หน้าเริ่มจะโหดแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ก็ลงบ่อซีเมนต์นะครับ อันนี้ผมก็ เลี้ยงใส่น้ำเลี้ยงไว้นะครับ ช่วงนี้หน้าหนาวลมแรงนะครับ ต้องเอา แผ่นสังกะสีมากั้นไว้นะครับ นี่นะครับ สามเดือนนะครับ ผลที่ได้นะครับ สองไหลนะครับ อันนี้น้องกำลังจะ แตกใบนะครับกำลังจะยกยอดนะครับ อันนี้ไหลที่สองนะครับ ก็ ยังไม่ขึ้นนะครับ ครับให้มาดูครับ นี่นะครับ ไหลที่สามมาแล้วนะครับ นี่ ไหลที่สามครับนะนะ สามเดือนนะครับ สามไหลนะครับ วันนั้นแอบเขี่ยดูนะครับ ตรงนี้มีหนึ่งไหลนี่นะครับ นี่นะครับ อีกหนึ่งไหลนะครับ เป็นสี่ไหลนะครับสามเดือนนะครับ ก็คุ้มค่านะครับ การรอคอยนะครับนะนะ สี่ใบนะครับ อันนี้ใบล่าสุดครับ ใบล่าสุดจะใบเริ่มใจแล้วครับ น้องอายุแค่สามสามเดือนนะครับ ที่ผมเลี้ยงมานะครับ ก็นี่แทงหลอดมาแล้วครับ นี่ครับ ส่วน ดินปลูกผมก็มี ใบก้ามปูนะครับ เป็นหลักนะครับ ปุ๋ยมะพร้าว นะครับมะพร้าวสับ แล้วก็ดินนะครับ แล้วก็ขี้วัวครับ แล้วก็มูลไส้เดือนนะครับ ผสมกันนะครับ ก็ไปดูตามดูคลิปที่แล้วนะครับ ที่ ลงเอาน้องลง ท่อนะครับ ก็ไป ติดตามดูได้ครับ นี่ครับหน้าเริ่มสวยแล้วครับ ข้างๆนี้ก็จะเป็นแบ็กเมจิกนะครับ ที่รับมา อันนี้ดู น้องอโลฮานะครับ ใบใหม่นะครับ มาหนอแทงแล้วนะครับหนึ่งครับ อันนี้ก็ นะครับ เขียวนีออนครับ เห็นไหมครับ เหลืองนีออนเลยครับ สะท้อนแสงนะครับนะนะ สวยนะครับ เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ดูครับ <laughs> ลมแรงครับนะนะ ปลาจีน อาทิตย์นี้ลมแรงทั้งอาทิตย์เลยนะครับ นี่ใบใหม่นะครับ สวยเลยนะครับ นี่แบ็กเมจิกนะครับ อันนี้ก็โดนผล เชื้อราลงนะครับ ผมก็เลยฉีดยาไปนะครับ ดูหน่อน้องเขานะครับ นี่นะครับหน่อครับ หนึ่ง เป็นไหลนะครับ ปลายไหลก็มีหนึ่งสองสาม สี่ห้านะครับ หกนะครับหกไหลเลยนะครับ ยังไม่ได้แยกครับ ก็ปล่อยน้องไปก่อนครับ ช่วงนี้ไม่อยากจะทำอะไรน้องนะครับ ลมแรงครับนั่นนะ วันนี้ก็จะพามาเปลี่ยน กระถาง บอนสีด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นมัคควานนะครับ มัคควานรังสรรค์ผมก็ใส่แปดนิ้วนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดู ก็จะพาขึ้นไปดูนะครับบอนสีนะครับ เอ่อ หน้านี้นะครับใกล้เข้าหน้าหนาวลมแรงครับ ก็จะ ควรจะมีตู้ไว้นะครับ นะครับ ควรจะมีตู้ไว้เก็บนะครับ เอาไว้เก็บนะครับ ลมแรงครับ ช่วงนี้เข้าตู้เยอะนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีบอนเทพเท่าไหร่นะครับ งบไม่ถึงครับ บ่อเงินครับ ก็จะมี ไก่ตัวงามครับ นางไหม นางไหมตัวแม่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้องชายชนนะครับ ภาพจะไม่นะครับ หลอดใหม่ก็จะแดงอย่างนี้ครับ น้องชายชนนะครับ อันนี้ก็เป็นในตู้ของผมนะครับ ที่เลี้ยงไว้ครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ใบสหเดชะนะครับ ผมจะเทียบให้ดูนะครับ ดูนะครับนี่ สหเดชะนะครับ นี่ครับโอ้โหใบเบลอครับ นะครับ ไก่สงวน นี่ครับ หนุมานจองถนนครับ สายเหล็ก กุมภกันครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับตัวที่มัน นะครับม่วงมงคลครับ นี่เป็นติดป้ายขาวมาหน่อยหนึ่ง ม่วงมงคลครับจอมทัพนะครับ นี่นะครับจอมทัพ ก็ตัวที่มันเทพๆหน่อยผมก็จะมาเก็บไว้ข้างในนี้นะครับ อันนี้ก็ นี่ครับ ตะวันชิงภพนะครับ นี่ครับตะวันชิงภพ ก็จะมาทำเป็นแม่พันธุ์นะครับ ไว้ผสมเกสรเป็น ไว้ทำแม่นะครับ ยังไม่รู้จะเอาตัวไหนมาผสมนะครับ โอเคนะครับ ก็หน้าหนาวนะครับ ก็ ลมแรงครับต้องเข้าตู้นะครับถ้าใครไม่มีตู้นะครับ นี่ครับหลบไว้ครับ อากาศมัน น้ำจะ ดินมันจะแห้งนะครับต้องมีน้ำเลี้ยงไว้นะครับข้างล่าง ใส่น้ำเลี้ยงไว้นะครับนี่ครับไก่ราชาวดีครับเยอะครับไก่ราชาวดีอยู่นี่ครับ ไก่ราชาวดีเยอะครับ ใบนี้กัดสีสวยงามครับ นะครับเยอะครับ เป็นไม้ผ่านะครับ ผมผ่าไว้เยอะอยู่ โอเคครับ นี่จะเป็นขาด่างครับ เป็นไม้ด่าง ดูแบ็คคอรัลครับ โตช้าครับลมแรงครับใบขาดหมดเลยครับนะฮะนี่ใบใหม่ครับ ออกมาแบบนี้เลยครับเลี้ยงน้ำครับผม ยังไม่มีหนอครับ นะครับ เงินไหลมาด่างขาวนะครับ อันนี้ ต้นนี้ผมก็จะตัดไล่ข้อนะครับ เป็นคลิปหน้านะครับ ไม้ก็ วางอยู่ไปทั่วครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดู เปลี่ยนกระถางนะครับ โอเคครับนะนะเดี๋ยวก็ จะมาเปลี่ยนกระถางกันนะครับ ครับมัคควานรังสรรค์ครับ เปลี่ยนจากกระถางสี่นิ้วนะครับ อันนี้ น้าแบ่งมาให้ครับ ขอบคุณน้าที่แบ่งมาให้ ชื่นชมนะครับ ต้นแรกนะครับในร้านนะครับ มัคควานรังสรรค์นะครับ ก็จะดูแลน้องไปเรื่อยครับเอาไว้ตั้งแม่ครับยังไม่มีครับ เราจะเปลี่ยนน้องลงนี้ครับ แปดนิ้วเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยมะพร้าวนะครับ ดินปลูกของผมนะครับ ก็เข้าไปดูคลิปที่ ใช้สูตรเดียวกับปลูกฟาโรห์เลยนะครับ จะเน้นใบมะขามเยอะหน่อยนะครับ เมื่อใส่ดินลงไปก่อนครับ ดินลองไปขึ้นนึง ใส่ดิน ใส่ดินลงไปนะครับ แล้วก็ปัดดูก่อนครับนะ โอเคครับพอดีครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ ออสโมโคสนะครับปุ๋ยละลายช้านะครับโรยลงไป ไม่ต้องใส่เยอะนะครับนะนิดเดียว เอาความน้องลงเลย นี่นะครับ ดูรากน้อง ก็เดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นะครับ ผมก็จะ เอาดินเดิมทิ้งไปนะครับ ทิ้งไป รู้สึกว่ารากน้องจะ เป็นสีน้ำตาลนะครับหน่อยๆเอ จะล้างรากน้องดีไหม ไม่ต่อ ก็จะเหลือไว้ ก็ดูนะครับว่า จะลึกไม่ลึกนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่ดินลงไปครับ กดเบาๆครับนะนะ ไม่ต้องใส่เต็มมากครับเผื่อเวลาเราให้น้ำด้วยนะครับ ดินมันจะได้ไม่กระเด็นออกนะครับเหลือขอบ เหลือขอบไว้นะครับ ถ้าเราใส่เต็มเกินไปนะครับเวลารดน้ำนะครับ ดินมันก็จะกระเด็นออกนะครับ จะจับใบน้องก่อน แล้วก่อน นะครับ เสร็จแล้วครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ เราก็ดูดูทรงน้องนะครับให้สวยนะครับ รอบๆเสร็จแล้วครับ คลิปนี้ก็จะเปลี่ยนสองกระถางนะครับ จากนั้นเราก็รดน้ำนะครับ ส่วนบัวรดน้ำผมจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นบัวรดน้ำของแคนตัสนะครับ ก็เอามาใส่กับ ขวดน้ำอัดลมนะครับ แล้วก็รดน้ำนะครับน้ำผมก็จะเป็น เอ่อเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ผสมน้ำ แล้วก็น้ำซาวข้าวนะครับที่ผมใช้ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ รดน้ำให้ชุ่มๆเลยนะครับ แล้วเราก็จะเอาเข้าตู้อบนะครับ เก็บไว้ในตู้อบก่อน มีตู้มีมีตู้อบมันก็ดีอย่างนะครับ เวลาเราถ่ายกระถางก็ พอถ่ายกระถางเสร็จเราก็ไปไว้ในตู้อบนะครับ น้องจะได้ไม่โทรมนะครับ โอเคครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยครับ โอเคนะครับนะนะ วันนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ก็พามาอัปเดตนะครับ เจ้าน้องฟาโรห์นะครับอายุครบสามเดือนนะครับ ตอนนี้พัฒนาการของน้องก็ที่ให้ดูนะครับ มีสี่ไหลนะครับ สองไหลเดิมก็จะมีอีกหนึ่งไหลนะครับก็จะแทงใบเล็กๆขึ้นมาแล้วครับหนึ่งไหลนะครับ ก็ แล้วก็เปลี่ยนกระถางบอนสีนะครับสองต้นนะครับ มีมัคควานนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง ต่ายปลาจิ๋วนะครับ สายล่าหมายธรรมชาตินะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้นานาได้ชมนะครับ เอ่อนานาที่ไม่มีเวลานะครับ ในการปลูกต้นไม้นะครับ ผมก็ จะทำคลิปให้นานาชมไปนะครับ ดูความสวยงามของ เอ่อเจ้าน้องฟาโรห์แล้วก็บอนสี ต่างๆนะครับ ที่ผมได้ เลี้ยงอยู่นะครับ เอ่อ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ